มันช่วยที่จะกำจัดแบคทีเรียไวรัสได้ดีกว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยสองร้อยเท่า
สองร้อย เท่า แล้วก็มีเพียงแค่ สอง ที่ในประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือรายการเจาะใจ The Trend กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราจะไปไหนการดูแลตัวเอง ด้วยการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือหรือว่า Social Distancing แต่รู้ไหมครับเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วเราสามารถดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงมากขึ้นไปกว่านั้น ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ แต่จะทำได้อย่างไร วันนี้ผมก็เลยพามาหาคำตอบที่นี่เลยครับ Element Clinic เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปข้างในกันครับไป สวัสดีครับพี่ชาดาหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
อ๋อผมโจอี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่ชาดาเพี้ยนพักกรรมการผู้จัดการ Element Clinic ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชาดาครับในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนกลัวมากไม่กล้าออกไปไหนทำอะไรแพนิคไปหมดเลย
ค่ะ
อย่างพี่ชาดาครับมีวิธีการดูแลป้องกันตัวเองยังไงบ้างครับ
พี่ว่าสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะ
อืม
ซึ่งที่ Elements Clinic เนี่ยมีวิธีหลากหลายเลยที่จะช่วยทุกๆคนได้
ครับ
เรื่องนี้คุยยาวเราไปนั่งคุยกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ชาดาเชิญเลยครับนำเลยครับไป
ขอบคุณค่ะ
ไปครับพี่ชาดาครับอย่างที่เราคุยกันว่าที่นี่เนี่ยมีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
Element Clinic มีให้บริการเรื่องอะไรบ้างครับ
Elements Clinic เป็นคลินิกเพื่อสุขภาพและความงามครบวงจรนะคะ เราก็ดูแลตั้งแต่การตรวจสุขภาพ
อืม
ตรวจแลบ ตรวจยีน
โห
รวมไปถึงการบำบัดด้วยทรีทเมนต์ต่างๆ นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย แล้วก็มี
ครับ
supplement ให้คนไข้กลับไปทานที่บ้านด้วย
อ๋ออย่างที่บอกว่าตรวจสุขภาพนี่เหมือนกลับไปทำที่โรงพยาบาลเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เออเรามีการตรวจแลบแบบโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเรามีนวัตกรรมอื่นๆ เช่น อี ไอ เอส เป็น Electro Interstitial Scan อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของอเมริกา
ครับ มันเป็นยังไงครับพี่ชาดา
ในการ มันจะเป็นเหมือนเครื่องชี้เป้าเลย ก็คือมันจะสแกน สามสิบเจ็ด อวัยวะในร่างกาย
ครับ
ครอบคลุม เก้า ระบบเลยนะคะเช่น
อืม
ระบบการหายใจ ระบบหลอดเลือด ระบบการเผาผลาญ ระบบสืบพันธุ์ เป็นต้น
ครบหมดเลยทั้งร่างกายรู้ได้หมดเลย
ใช่ ข้อดีก็คือไม่ต้องเจาะเลือด ไม่ต้องเตรียมตัว
ก็คือแบบอยากจะตรวจก็เดินเข้ามาตรวจได้เลย
เดินเข้ามาตรวจได้ยกเว้นคนที่ตั้งครรภ์หรือว่ามีเหล็กในร่างกาย
อืม
มีเครื่องกระตุ้นหัวใจนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันคัดวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ในอวัยวะต่างๆ พอแปลผลออกมาก็จะเป็นกราฟมีสี
อืม
ก็จะเอ่อมีข้อมูลเพื่อที่คุณหมอจะแนะนำคนไข้ได้ว่าเออตอนนี้มันเกิดความผิดปกติอะไรขึ้น
ครับ
แล้วควรจะไปรักษายังไงที่เป็นการรักษาที่ตรงจุด
เหมือนเราก็จะรู้เบื้องต้นว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายมีตรงไหนที่ทำงานผิดปกติ แล้วก็ไปลงลึกมากขึ้นที่โรงพยาบาลได้
ถูกค่ะ ใช
ว่าอวัยวะตรงนั้นที่ว่าผิดปกติเนี่ยมันมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวิธีการตรวจหรือว่าระยะเวลาของการตรวจล่ะครับพี่ชาดาใช้เวลานานไหมครับ
ห้า นาทีเท่านั้น
ห้านาที
ใช่ รู้หมดเลย
เร็วมากเลยครับ
ก็รู้เร็วก็ป้องกันได้นะคะแต่ว่ารู้เร็วเนี่ยผลละเอียดและแม่นยำมาก
อืม
แล้วก็สามารถที่จะรู้ถึง สามสิบเจ็ด อวัยวะ คุณหมอก็จะเปิดให้ดูทีละหน้าทีละหน้า เราดูหน้าจอไปพร้อมกับคุณหมอเลย ใช้เวลาในการฟังผลก็ประมาณสัก
อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
อืมก็จะไล่ไปแต่ละส่วนในร่างกาย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับอ่ะเราตรวจร่างกายกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วที่บอกว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเราเสริมมันยังไงอะครับ
จริงๆ แล้วมันมีวิธีที่หลากหลาย แต่วันนี้ขอแนะนำเฉพาะบางตัวนะคะ เช่นเราจะมีการให้วิตามินทางหลอดเลือด เป็นสูตรพิเศษชื่อว่า
อืม
Immune Booster Infusion
ครับผม
ตัวนี้มันจะช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงขึ้น มีวิตามิน
ครับ
บี เยอะมากเลย มีวิตามิน ดี มีเอ่อวิตามิน ซี มีแนค
อืม แล้วอย่างนี้ผมถามได้ไหมครับว่าแล้วถ้าเราสามารถทานแทนได้ไหมครับอย่างทานผลไม้ที่มีวิตามิน
ค่ะ
บี วิตามินซีอย่างนี้
จริงๆ การที่เรารับประทานผลไม้เนี่ยให้วิตามินอยู่แล้ว หรือว่าอาหารที่เป็นเหมือนเรารับประทานอาหารเป็นยา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ข้อดีของการให้วิตามินทางหลอดเลือดก็คือ เรารับทีเดียวเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเราครบเลยไม่ต้องไปนั่งทานทีละอย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ คือบางทีมันต้องทานเยอะมากนะ
โอ้เห็นด้วยครับ
กว่าจะได้ปริมาณ
ใช่ครับอันนี้เป็น Immune Booster ใช่ไหมครับ
ตัว Immune Booster จะมีเอ่อส่วนผสมมากกว่าวิตามินซี
อืม
แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเป็นตัวที่แนะนำค่ะ
อืม สี่สิบนาทีเท่านั้นก็เติมวิตามินให้ร่างกายได้เลย
ประมาณนั้น
อ่าเรา Immune Booster ไปแล้วมีต่อเนื่องอีกไหมครับพี่ชาดา
ค่ะ ปกติคนไข้เนี่ยพอให้วิตามินเข้าหลอดเลือดแล้ว เราจะแนะนำตัวที่เป็น Signature Treatment ของ Elements
อ๋อ
ซึ่งก็คือ Endo Laser
Endo Laser มันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะเป็นเลเซอร์บำบัดค่ะ คือนวัตกรรมตอนนี้แทนที่จะให้เหมือนวิตามินเข้าหลอดเลือดเหมือนให้น้ำเกลือแล้วอะเราสามารถที่จะส่งพลังงานของเลเซอร์เข้าไปใช้ประโยชน์ในร่างกายได้ด้วย
ส่งเลเซอร์เข้าไปในร่างกาย
มันจะเป็นสาย fiber optic นะคะเข็มเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วแสงอ่ะมันไม่ได้เข้าไปในร่างกายเอ่อโดยตรง เพราะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะแต่เม็ดเลือดนี่แหละจะมารับพลังงานกับ
ใช่ครับ แล้วพาไปทั่วร่างกาย
ใช่ถูกต้องเลย
โอ้แล้วมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับ
เลเซอร์ของเรามีสีแสงนะคะ อย่างแสงสีแดงใช่ไหมคะ
ครับ
สีแดงเนี่ยพี่พูดคร่าวๆนะเพราะจริงๆคุณประโยชน์เยอะมาก
ได้ครับ
สีแดงจะช่วยการไหลเวียนโลหิต
อืม
ช่วยลดอาการอักเสบบาดเจ็บนะคะ ช่วยในเรื่องของคนที่มีอาการปวดหัวไมเกรนด้วย
อ๋อ
ค่ะ
โหดีมากเลย
เพราะฉะนั้นพอการไหลเวียนโลหิตดี ก็หมายความว่ามันสามารถจะนำพาออกซิเจนสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงเซลล์ได้ดี
อ่าใช่เลยครับ
อ่า แล้วก็สีเขียวจะช่วยลดเลือดหนืด ลดกรดแลคติก
ลดเลือดหนืด
ใช่ คนที่นอนน้อย พักผ่อนไม่พอ ดื่มน้ำน้อยเลือดจะหนืด
โอ้ผม ผมนอนน้อยนอนไม่ค่อยหลับเลยครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ช่วยได้
ครับอันนี้ดีช่วยได้เลย
อันนี้ช่วยได้เพราะพี่มีปัญหาคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช้ Endolaser เนี่ยเขาจะหลับสบาย สีเหลืองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการหลั่งเซโรโทนิน หรือเป็น happy hormone
อื มมีความสุข
ถูกต้อง
ครับ
ทำให้คนไข้เนี่ยลดอาการซึมเศร้า
มันช่วยในการหลั่งเซโรโทนิน
ใช่ค่ะ
โอ้โหผมไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยครับ
เออและที่สำคัญตัวเอกของเราคือสีน้ำเงิน
ครับ
สีน้ำเงินเนี่ยจะช่วยมันมี anti aging effect
อ๋อ
นะคะ
อ่อนเยาว์อะไรเงี้ยครับ
ช่วย เออช่วยกระตุ้นการหลั่งคอลลาเจนและอิลาสติน
อืม
แล้วสวยไม่พอตัวเอกของเราเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของเสริมสร้างประสิทธิภาพเม็ดเลือดขาวในการฆ่าเชื้อโรค
โห
ก็คือช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเลย
อืม
ตัว Endolaser ของเราเนี่ยเป็นเครื่องมาจากเยอรมันนะคะ ผลิตโดยดรเวเบอร์ซึ่งเป็นประธานสมาคมแพทย์นานาชาติด้านเลเซอร์ รุ่นใหม่ที่เรามีเนี่ยมันช่วยที่จะกำจัด แบคทีเรียไวรัสได้ดีกว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยสองร้อยเท่า
โห
อืม
สองร้อยเท่า
เพราะฉะนั้นเหมาะกับช่วงโควิดนี้เลย
ครับก็คือเหมือนว่า ทำครั้งเดียวแต่มีสีแสงมีสี่แสง
สี่แสง
ที่จะช่วยอย่างที่พี่ชดาเล่าให้ฟังว่าแต่ละแสงทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่
แล้วก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
พอภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นโอกาสการป่วยก็จะลดน้อยลง
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ว่าผมถามก่อนว่า Endolaser กระบวนการทำอะครับมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ แสงละสิบห้า
อืม
นาที
อ๋อคือจะไล่แสงไปเรื่อยๆอืม
ก็จะ ไล่ใช่ไล่ไปทีละแสง ไปเรื่อยๆ ก็คือคนไข้ได้รับคุณประโยชน์ทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะ เครื่องนี้เรียกว่าเป็นนวัตกรรมแบบ
อืม
เป็นนวัตกรรมในดวงใจของพี่และคนไข้หลายๆคน
โอ้แสดงว่าพี่ชาดาก็ต้องแอบใช้เครื่องนี้บ่อยเหมือนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช้ประจำเหมือนกัน
ใช้ประกันครับผมแล้วเวลาเราใช้เสร็จแล้วมันเห็นผลเดี๋ยวนั้นเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ คนไข้จะรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายนะคะ
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะรู้สึกมีพลังงานไม่ป่วยง่าย คนไข้หลายๆคนบอกว่าจากที่เคย
อืม
เอ่อ ป่วยบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยป่วย
ครับ
หรือถ้าป่วยเนี่ยแทนที่จะต้องไปหาหมอไปนอนโรงพยาบาลก็กลายเป็นว่าพักอยู่กับบ้านก็หาย
เหมือนเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วย
ใช่
หลังจาก Endolaser แล้วมีอะไรต่อไหมครับพี่ชาดา
เราก็มีทางเลือกนะคะสำหรับจะสังเกตว่า Immune Booster Infusion ก็ต้อง
ครับ
ใส่เข็มนะ
ใช้เข็มครับผม
Endolaser ก็มีเข็ม fiber optic
โอ้แล้วถ้าคนกลัวเข็มล่ะครับ
นี่เลย สี่สี่แปด อาร์ เอฟ
มันคืออะไรครับพี่ชาดา
เราใช้คลื่นความถี่วิทยุนะคะ คลื่นความถี่วิทยุที่เสถียรที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ค่ะ
แล้วกระบวนการทำงานหรือว่าประโยชน์ของมันมันมันช่วยอะไรยังไงบ้างครับ
กระบวนการเขาคือ เป็นการใช้ความร้อนนะคะ จากคลื่น เอ่อ คลื่นความถี่วิทยุสูงเนี่ย ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า hyperthermia คือเป็นการสร้างไข้เทียม
ไข้เทียม
ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศา
เหมือนประมาณว่าร่างกายเราจะตัวร้อนเหมือนเหมือนเป็นไข้เลย
เหมือนเราเหมือนเราป่วยเป็นไข้ แต่เราไม่ได้ป่วยจริง
ครับ
มันก็เหมือนเป็นการหลอกร่างกายว่า เอ้ย เป็นไข้ เม็ดเลือดขาวก็จะแบบผลิตออกมา
อ๋อคือเหมือนประมาณว่าถ้าปกติเราเป็นไข้เนี่ยเม็ดเลือดขาวจะออกมาช่วยสู้
ใช่ ออกมาช่วยสู้เชื้อโรค
อ๋อ แต่นี่เราไม่ได้เป็นจริงๆเราหลอกเม็ดเลือดขาวเรา
เราหลอกเราหลอกเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวก็แบบ
อ๋อ
โอ้โห กระตุ้นขึ้นมา สร้างขึ้นมาเลย
อืมก็เหมือนเม็ดเลือดขาวจะเยอะขึ้นเหรอครับหรือว่าเป็นยังไงครับ
มันออกมาฆ่าเชื้อโรคมากขึ้น ดีขึ้น
อ๋อเหมือนภูมิคุ้มกันเราก็จะดีขึ้นไปเองเลย
ถูกค่ะใช่ค่ะก็คือเน้นเลยว่า
ครับผ่านไปแล้ว
เพราะมันมีหลายโหมดมากมันมีโหมด
ครับ
ดีท็อกซ์ ด้วย โหมดนู่นนี้ แต่อันนี้เราจะเน้นสำหรับเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดคนไข้ที่ เอ่อ ตอนนี้ไม่ประสงค์จะออกจากบ้าน
ใช่
ก็เราสามารถจะส่ง supplement ไปให้ทานที่บ้านได้
อ๋อ
อย่างเช่นวิตามินดีสาม คือในคนเอเชียเนี่ย เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือวิตามินดีต่ำอยู่แล้ว
อ๋อ
นะคะ คือควรจะทานวิตามินดีเสริมแต่ในภาวะของโรคระบาดเนี่ย
ครับ
เรา เราอาจจะทานแล้วทานไม่ทันท่วงทีหรือบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มทานแล้วเมื่อไหร่จะได้ปริมาณที่ป้องกัน
อืม มันอาจจะไม่เพียงพอ
ใช่ เพราะฉะนั้นการฉีดไปเลย
ครับ
โดยใช้ เอ่อ วิตามินดีสาม injection ปริมาณ สามแสน ไอ ยู เนี่ย
อืม
สามารถที่จะคุมมี มีประสิทธิภาพไปได้ถึง สามถึงสี่ เดือน ทีนี้ถ้าเราอยากจะคุมทั้งปี ควรจะรับประทานอมใต้ลิ้น หรือว่าฉีดเนี่ย สามเดือนติดกัน เดือนละครั้ง
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะไปรับเข็มที่สอง ควรจะวัดระดับวิตามินดีก่อนว่า เอ่อ มัน มันสูงพอหรือยัง
อืม
สมมุติว่าถ้ามันสูงแล้ว หมอเขาต้องการที่ระดับ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ขึ้น ถ้าสมมุติว่ามันสูงแล้วก็ไม่ต้องรับเพิ่ม แต่ถ้ามันยังต่ำอยู่ ซึ่งพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่ประมาณสักแค่ สามสิบ
ครับ
บางครั้ง สาม เข็มอาจจะยังไม่ถึง ห้าสิบ ด้วยซ้ำ
อาจจะต้องเพิ่มอีก
อาจจะต้องเพิ่มอีก แต่ แต่คุณหมอแนะนำว่า
อ๋อ
เออ ถ้าสมมุติเราได้ไปสัก สาม เข็มแล้ว
อืม
เดือนละเข็มติดต่อกันเนี่ย ก็น่าจะเพียงพอ
แล้วอย่างงี้ถ้าคนที่ไม่สามารถแบบหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาในการฉีดอย่างเงี้ยมีวิธีการเติมวิตามินดีสามยังไงบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คลินิกสามารถที่จะส่งให้ไปอมใต้ลิ้นได้
อืม
ก็คือเราจะส่งเป็น syringe ไปฉีดไว้ที่ใต้ลิ้น
ครับ
อมแค่ สามสิบ วินาที
สามสิบวินาที
เท่านั้น
ก็ได้แล้ว
ได้ประสิทธิภาพเท่ากับฉีดเลย
ครับ แล้วเราต้องฉีดใต้ลิ้นด้วยสลิงเนี่ยบ่อยแค่ไหนครับ
เหมือนกันเลยค่ะ เดือนละครั้ง สาม เดือนติดกัน
โอ้ก็แป๊บเดียวเองนะครับเนี่ย
ใช่
สะดวกมาก
ก็คือไม่ต้องออกจากบ้านซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้
ครับ อ๋อหรือว่าบางทีเราเอ่อรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาไปฝากท่านได้
ได้ค่ะส่งได้
อืมนอกจากนี้มีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่ชาดา
โอ้ยังมี supplement อีกนะคะ
ครับ
ซึ่งเรามีตัว supplement ที่เป็น โปรไบโอติก ของ Biomed Technology Holding ซึ่งเป็น partner กับเรา
ครับ
นะคะ ตัว โปรไบโอติก เนี่ยก็คือเขาผลิตจาก Science Park ที่ฮ่องกง ตอนนี้ก็มีที่ Elements Clinic เท่านั้น แต่ว่า
อืม
เรามีแผนต่อไปก็คือเราจะส่งไปขายตามคลินิกต่างๆด้วย
อืม
เพื่อให้ประชาชนน่ะได้รับประโยชน์จากโปรไบโอติกส์นี้อย่างทั่วถึง
ครับ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ชาดาครับเรามาถึงที่นี่แล้วสมมุติว่าถ้าผมอยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองเมื่อมาถึงที่นี่ควรจะเริ่มด้วยอะไรครับ
พี่แนะนำนะคะ คือเราไปตรวจด้วยเครื่อง อี ไอ เอส ก่อนเลย ไปสแกนอวัยวะว่ามีความผิดปกติตรงไหน
อ๋อ จะได้รู้ว่าเราควรเสริมอะไรยังไงบ้าง
ก่อน ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีดูระบบภูมิคุ้มกันเราได้ว่าปกติหรือเปล่า
ได้ครับถ้างั้นวันนี้รบกวนพี่ชาดาพาไปหน่อยนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้อง อี ไอ เอส นะคะ
ได้ครับนี่ถึงแล้ว
นี่เลยค่ะ Electro Interstitial Scan
ที่บอกว่า เป็นห้องตรวจร่างกายใช่ไหมครับ
สามสิบเจ็ด อวัยวะ <laughs> ค่ะ
โอ้ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
แล้วก็จะได้ตรวจระดับภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญคุณโจอี้ถอดเครื่องประดับก่อนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ เราก็เริ่มจากจะให้คุณโจอี้นะคะ
ครับ
นั่งวางมือแล้วก็วางเท้าไปบนเพลท
อืม
ซึ่ง
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แนบให้สนิท
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณโจอี้ถอดเครื่องประดับออกหมดแล้ว
ครับแล้วก็ต้องถอดรองเท้าด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเครื่องนี้จะ detect ก็คือสแกน โดยผ่านการส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไปที่มือและเท้าค่ะ
อืม ครับ
ใช้เวลาตรงนี้ประมาณ ห้า นาที
หลังจากที่ตรวจกับคุณพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีคุณหมอเนี่ยมาคอยอ่านค่าแล้วบอกเราว่าจริงๆแล้วมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่าควรจะเพิ่มเติมตรงไหนบ้างอยู่กับคุณหมอพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเรียกพี่เอแล้วกันนะครับ
อ่าได้ครับผม
ค่าของผมเนี่ยที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับพี่เอ
อ่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้นี่คือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของหัวข้อที่เราคุยกันวันนี้เลยนะครับเนาะ
ใช้ได้ ครับเรื่องภูมิคุ้มกันเลย
อ่าใช่ครับก็คือเครื่องเนี่ยก็คือรายงานว่าเออตัวระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยดูจะทำงานน้อย
ครับ น้อยใช้คำว่าน้อยนะครับ
นะครับเมื่อเทียบกับ ค่ามาตรฐานปกติ
อ๋อโอ้
นะครับเนาะต้องบอกแบบนี้ก่อนและอันดับแรกคือต้องชี้แจงก่อนว่า เครื่องนี้ใช้ไฟฟ้าในการวัด มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจในเลือดเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ได้บอกถึงเรื่องของปริมาณ
เออ
เออแต่ในแง่ของเครื่องนี้เนี่ยมันพูดถึงลักษณะของคุณภาพในการทำงานมากกว่านะครับเนาะ
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคือเวลาเราพอเจอแบบนี้เนี่ยเราก็มักจะหาสาเหตุต่อ ซึ่งเครื่องมันก็จะรายงานระบบอื่นๆให้เราร่วมด้วยหลังจากนั้นเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าสาเหตุที่ภูมิคุ้มกันที่เครื่องมันรายงานว่ามันน่าจะทำงานน้อยลงเนี่ย
ครับ อืม
มันมีอะไรบ้างที่น่าจะเป็นปัจจัยหรือต้นเหตุ
อ๋อว่ามันมันเกิดจากอะไร
อืมใช่ครับ
อ๋ อ
เนาะอย่างอ่าอย่างเคสของเคสนี้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ อันแรกก็คือที่เครื่องมันรายงานชัดเจนมากเลยคือเรื่องของความเครียด
โอ้โฮรู้ขนาดนั้น
เออนะครับ
นอนใต้เตียงผมหรือเปล่าครับเนี่ย รู้ได้ไงว่าผมนอนเครียดอยู่ที่บ้านครับผม
เออเนาะ อ่าลองดูนะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไอ้เรื่องของความเครียดที่เครื่องมารายงานเนี่ยมันจริงๆต้องบอกว่ามันมีความครอบคลุมในเรื่องของความเครียดเรื่องโอเคความเครียดของเรื่องจิตใจเรื่องของคิดงานทำงานหนักเนี่ยเนาะ
โอ้ ครับ อืม อา
กับอีกมุมมองนึงมันพูดถึงเรื่องของความเครียดที่เกิดจากเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอก็เกี่ยวความเครียดทางกาย
ใช่เลยครับ ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับหลับ
นะ อ่า
ๆ ตื่น ๆ นอน ๆ อยู่ สะดุ้งขึ้นมาก็มีบ้างครับพี่
<laughs> อย่างนั้นเลย
ครับ
โอเคนะ
เชิญค่ะ
โอ้
อันนี้คือห้อง Endolaser นะคะนี่คือเครื่อง
ครับ
Endolaser จากเยอรมัน้ที่บอกค่ะ
โอ ครับ
ค่ะ
โอ้ ห้องเก้าอี้ดูนั่งสบายมาก
<laughs> ใช่
ก็ รับบริการแล้วก็นั่งกันสบายๆ ดูทีวีได้ด้วยครับ
ใช่ ก็คือคนไข้สามารถที่จะให้วิตามินตัว Immune Booster Infusion ห้องนี้
อืม
พอให้วิตามินเสร็จปุ๊บ ก็ให้ตัวนี้ต่อได้เลย
อ๋อ
ตรงนี้เราเป็นห้อง ไอ วี Theater
ครับ
ถ้าเกิดว่ามาสองท่าน คู่รัก สามีภรรยาคุณพ่อคุณลูก
ก็นั่งคู่เลย ครับ
นั่งคู่ได้เลย
อย่าง Endolaser นี่การทำกระบวนการนานแค่ไหนครับพี่ชาดา
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้
มีสี่สีสีละสิบห้า
โอ้
นาที
หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้กับการนั่งดูทีวี ผมว่าไม่ได้รู้สึกนานเกินไปเลยเพลินๆรับการบริการแล้วก็เหมือนเป็นการพักผ่อนในตัว
ไม่นาน เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่ หนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออก เพราะว่ายังดูหนังไม่จบ <laughs> ค่ะ
โอ้โห สบายเลย เดี๋ยววันนี้ลองกันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยเดี๋ยววันนี้ได้ลองกันแน่นอนค่ะ
ได้ครับ ครับ นี่มาถึงเครื่อง Endolaser นะครับ ที่จะมาลองใช้กันก่อนอื่นเนี่ยก็จะมีการเจาะเข็มเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องใช้เป็นเจาะเข็มเข้าไปครับพี่นุ่น
เออเพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นการส่งกระแสเลเซอร์ค่ะเข้าไปทางทางเอ่อหลอดเลือดดำนะคะแล้วก็ตัวเลเซอร์เนี่ยจะไปจับกับตัวเม็ดเลือดแดง
อืม ครับ
ค่ะ
ระดับความเจ็บของการเจาะนี่ถ้าเทียบกับการบริจาคเลือดนี่เป็นยังไงครับพี่นุ่น
อืมบริจาคเลือดเจ็บกว่าค่ะ
อ๋อ นี่ถือว่าชิลๆสบายๆมันจะเริ่มจากเลเซอร์สีอะไรก่อนครับ
ใช่ค่ะ สีแดงก่อนค่ะอันดับแรกจะเป็นแดงเขียวเหลืองแล้วก็เป็นสีน้ำเงินเป็นสีสุดท้าย
อืม สีแดงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับพี่นุ่น
ใช่ค่ะ
อ่า ผมเก่งนะครับ ผมอ่านป้ายข้างหลังครับต้องใส่แว่นด้วยเหรอครับทำไมถึงต้องใส่แว่นครับพี่นุ่น
<chuckles> ควรใส่ ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่แนะนำให้มองด้วยตาเปล่า
อ๋อมันมีแสง
ใช่ค่ะ
ที่จะทำให้แสบตาได้ แล้วต้องเป็นแว่นพิเศษไหมครับพี่นุ่น
ใช่ค่ะ ใช่เป็นแว่นอันนี้เป็นแว่นพิเศษเลยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยครับ
อันนี้ขยับ
ได้ครับ ผมดูเป็นยังไงครับพี่นุ่น
หล่อมากเลยค่ะ
มาถึงแสงสุดท้ายแล้วก็คือแสงสีฟ้าใช่ไหมครับพี่นุ่น
ใช่ค่ะ
มันทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ตัวแสงสีฟ้านี่จะมีจุดเด่นในเรื่องของการเอ่อชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องเสริมภูมิคุ้มกัน
อืม อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าเป็นการกระตุ้นให้แบบเอ่อภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเพียงแค่สองที่ในประเทศไทยที่ความเข้มข้นสูงขนาดนี้ หนึ่งในนั้นก็คือที่นี่เลย Element Clinic เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้ลองแสงสีฟ้าที่ว่ากัน
ค่ะ
ได้เลยครับพี่นุ่นลุยครับ มาถึงอีกห้องแล้วใช่ไหมครับวิชาดาอันนี้คือห้องอะไรครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้เนี่ยเราใช้เป็นการทำทรีทเมนต์ สี่สี่แปด อาร์ เอฟ ค่ะ
อ่า
คือคลื่นวิทยุความถี่สูงอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เราใช้เครื่อง Indiba จากบาร์เซโลนาค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญของ
สวัสดี
สวัสดีค่
Indiba
ครับชื่อ
ะ
ค่ะ
อะไรครับผม
ชื่อเดียค่ะ
คุณเดียนะครับ อย่างการทำอันนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
เราก็จะทำบริเวณหน้าท้องนะคะเพื่อเพิ่มอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศา เหมือนจำลองให้เราอยู่ในภาวะที่เป็นไข้อะค่ะ
อ๋อ
ก็คือจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมา โดยทำจากแกนกลางลำตัวก่อน ก็คือบริเวณช่องท้อง
ครับ
เพราะว่ามีเส้นเลือดใหญ่บริเวณนั้น
อืม
หลังจากนั้นเราจะไปทำบริเวณหลัง แล้วก็มือเท้าก็คือค่อยๆไล่จากกลางลำตัวไปส่วนปลายของลำตัวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาถึงแล้วผมขอลองหน่อยแล้วกันนะครับพี่ชาดา
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ อย่างทำตัวนี้อะครับเอ่อมันมีข้อจำกัดไหมครับว่าใครทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะครับ
ข้อห้ามก็คือคนที่ใส่เครื่อง pacemaker นะคะ หรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจนั่นเอง
อื
แล้วก็อยู่ในภาวะที่เป็นไข้อยู่นะคะ
ม
เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอีก
อ๋อก็จะเป็นหนักขึ้นเลยคราวนี้ ครับ
<laughs> แล้วก็คนที่มีการอักเสบภายในก็แบบเป็นพวกลำไส้ไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วใช่ไหมครับพี่ชาดา
ใช่ค่ะ
จุดนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้คือเอ่อ supplements นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจที่จะให้คนไข้นำกลับไปดูแลสุขภาพค่ะ พี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะเพราะว่า
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายอยู่ที่ลำไส้
อ๋อ
ดังนั้นเราควรจะตรวจสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ
อืม
กล่องนี้เราสามารถจะส่งไปให้คนไข้ที่บ้านได้
ครับ
พอคนไข้เก็บตัวอย่างนะคะ โดยเรามีวิธีแนะนำการเก็บตัวอย่าง
อืม
เก็บตัวอย่างปุ๊บ เราก็จะส่งไปให้ที่แลบที่ฮ่องกงค่ะ แลบที่ฮ่องกงประเมินผลมาเสร็จปุ๊บ ก็คนไข้สามารถที่จะนัดเข้ามาฟังผลกับแพทย์ที่คลินิกหรือว่าผ่าน
ครับ อืม
telehealth ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอก็ได้
ใช่เรามีช่องทาง telehealth ให้
อ๋อ เผื่อบางคนที่กลัวการออกไปข้างนอก การตรวจแบบเองด้วยตัวเองที่บ้านก็เป็นการช่วยเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
คือคนไข้ไม่ต้องก้าวขาออกจากบ้านเลย
อา
รับกล่องตรวจที่บ้าน เราส่งไป เราส่งคนไปรับ ส่งไปที่ฮ่องกง มาฟังผลตรวจทาง
ครับ
telehealth
โอ้ สะดวกสบายมาก
ค่ะ ใช่
วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันมีความสำคัญมากขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีตั้งแต่แรกนะคะ
อืม
หรือว่ามีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นตั้งแต่แรกเนี่ยให้รู้ว่ามีความผิดปกติอะไรบ้าง
ครับ
เราก็จะได้รักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ใช่
หรือว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเราด้วยวิธีต่างๆได้ทัน
ครับผม
นะคะ เพราะว่าวิธีนี้มันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในอนาคตได้ด้วยนะคะ
อืม เห็นด้วยเลยครับ หลายคนคงรู้นะครับว่าโควิดอ่ะมันเป็นแล้วหายได้ก็จริง แต่ถ้าเราหายแล้วเนี่ยปอดของเรามันจะทำงานได้ดีเหมือนเดิมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของเพื่อนๆด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราดูแลภูมิคุ้มกันเราดี สุขภาพเราก็จะดี สามารถต่อสู้กับโรคต่างๆ ได้อย่างที่เราไม่ต้องกลัวเลย วันนี้เนี่ยผมได้มาลองตรวจร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ
อี ไอ เอส ได้รู้ว่าผมควรจะเสริมสร้างตรงไหนดูแลอวัยวะต่างๆยังไงด้วยละเอียดมากขึ้น แล้วก็ลองใช้ Endolaser ซึ่งผมเองมีปัญหาการนอน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะนอนหลับสบายเลยนะครับพี่จดา
ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้พี่จดาอยากฝากไหมครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะได้มาลองหรือว่ารับรับคำปรึกษาที่นี่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีเลยนะคะ ถ้าสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้ดีที่สุดได้ยังไง มารับคำแนะนำปรึกษาแพทย์ที่ Elements Clinic ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณพี่ชดามากเลยครับวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับนี่คือรายการเจาะใจ
ขอบคุณค่ะ
The Trend นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมโจอี้จะพาไปติดตามเรื่องราวอะไร ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ชดา
สวัสดีค่ะ